เอาพี่น้องมื้อนี้สิพาไปหาเอามิมแล้วมื้อเนี่ยนี่อุปกรณ์ ไปเอามิมก่อนมื้อเนี่ย เดินทางไปเอามิมแล้ว นี่ว่าจะมาเอามีมนะครับพี่น้องมื้อเนี่ยพุ่นน่ะ มีอุปกรณ์พร้อม มีบันไดมื้อนี้เอาบันไดมาเอาอยู่ต้นสูงมื้อนี้ เห็นเป้าหมายไว้แล้วสองเป้าหมายมื้อนี้ แดดลมตกเราสิมาเอามีมนี่ครับพี่น้องมาเบิ่ง ทางนี้ นี่มาจากน้ำกับเสียนในก็ล่ะ เอาครับพี่น้อง รู้สึกว่ามันสิให้อยู่ครับ ก็มีอาการ เบิ่งพุ่นน่ะ เห็นไฟล้นแล้วครับมันหายครับพี่น้อง พุ่นน่ะ มันหายก็เลยใส่บ่ต้องดราม่านะครับมันหายอีหลีว่าหั่นน่ะ
อันไหนเลย
พุ่นหางมันไงเลยพุ่นน่ะ เอาควนอวดอยู่ครับ ไงเลย พญเดโดนเป็นหนึ่งแม่แล้ว เสียนในกำลังขึ้นไปอยู่สูงครับพี่น้อง
พี่น้อง
เบิ่ง หลบดีๆหลบดีๆ
อ้าวตาปัวแล้ว
ตาโปให้เดตาโปแล้วคนน่ะ
ถึงแล้วดิ
ถึงตอนมันตอดเมียนึงมันน่ะ ลงโอ้ยห่างพังเลยเนาะ
ไปเดตา
เฮ็ดจังได้หรอปะเนี่ย
ไหนพี่ลงหน่อยเลย
ปล่อยลงไว้รถเอา
พี่จะดูอะไร
เอา
ไม่หรอก
ลงมาก่อนจับได้วะ
พี่ดูอะไร
โอ้พี่น้องหางไงอยู่ หางไง อุ๊บโอ้ย
โอ้นี่นะ
เอาแล้วไปก่อน โอ้ย โอ้ไปแล้วครับพี่น้อง โอ้
ถอยเร็ว
อ๋อนี่อ๋อขวดควรใส่ก่อนมันให้ไหม
อะไร
ขนม
แม่น
พึ่งลูกพึ่ง
เบิ่งพี่น้องหางไง
น่ากินจังจัง
คน
ให้แม่ต้มให้
เออแม่ต้มให้เหรอ
ใช่แม่ต้มขนม
ครับกำลังเอาแม่นออกโอ้ย คนหางไงเลยพี่น้องคนน่ะโอ้คนครับ สำเร็จเรียบร้อย
กัดพ่อเลยกัดพ่อเลย
ผลงานสำเร็จแล้วครับห้างไงเลยคนน่ะ ไปแล้ว เอาไปไว้ก่อนเฮาวะเนี่ย สำเร็จเรียบร้อย โอ้ยห่างตกโอ้ย ตกซ้ำ สุดยอดครับหัวน้ำเต็มๆครับพี่น้องโอ้หวานหวาน เดี๋ยวไปเอาอีกหั่งหนึ่งครับพี่น้องเห็นไว้สองหั่ง เอาครับพี่น้องหลังจากเสร็จภารกิจงานนี้แล้วก็สิไปเอาอีกลังหนึ่งครับนี่ครับ หัวน้ำใหญ่ๆครับมาไปเอาอีกลังหนึ่งพอเดี๋ยวเห็นไว้อยู่ลังหนึ่งพี่น้องวันนี้ก็มาถึงลังที่สองแล้วครับอุปกรณ์ไม่ได้ใส่ครับอันนี้อยู่ต่ำๆพอเดี๋ยวเห็นไว้แล้ว เบิ่งระดับฝีมือครับเซียนใน ว่าหันได้เรียนจักน้อยหนึ่งมันให้หั่งว่าหัน นี่พอเดี๋ยวเห็นไว้พอเดี๋ยวเลี้ยงงัวมากก็เลยเห็นครับพี่น้อง เลยว่าจะมาเอานี่ละ นี่ครับพี่น้องถึงเป้าหมายแล้ว นี่ อยู่ต่ำๆครับพี่น้อง ครับอยู่ต่ำๆเลยห้างนี่ เบิ่งพี่น้องเดี๋ยวมึงใกล้ๆเลย ของแท้ของแท้ โอ้เห็นไหมเนี่ย โอ้อยู่ต่ำๆพี่น้อง เซียนในกำลังเตรียมอุปกรณ์ ว่าหันล้างว่าหันใส่แบบ ล้มควันครับวันนี้ใส่พ่นยาแบบโบราณครับนี่ กำลังนี่ คนกับเมามิมกับเมาครับ วิธีการนี่แบบโบราณครับ นี่ กำลังพ่นยาแล้ว ปึ๊บ อาจจะไม่เห็นนะครับเพราะว่ามันอยู่ในกอไผ่มันก็จะมืดๆเนี่ย เบิ่ง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บคนน่ะบ่สูงมาได้ดอก โอ้คนน่ะ ต้องพ่นยาทวนทวนครับพี่น้องคนน่ะ อาจจะเมาแน่อาจจะดึงไปถ่าอึ๊บ นบเพิ่งโอ้คนน่ะ หางใหญ่ๆหางใหญ่ๆพี่น้อง หุ่นควนยากำลังพ่น เดี๋ยวมันก็ถือควนยามันก็จะไปเองครับพี่น้อง เอ๊บเอ๊บเอ๊บ อ๋อ ฟันเลยเดี๋ยวโอ้ย โอ้ แม่แตกบึ้มบึ้มหมดพี่น้องเอากอกยาพ่นอีก กอกยาเสียพี่น้อง กอกยาเสียแล้วคนน่ะโอ้แม่บินบึ้มบัมบึ้มบัมเลย แต่ว่าบ่อันตรายบ่หายวันใด บนบนบนครับ ต้องบอกว่าบนบนน้ำเห็นบินหนีคนน่ะโอ้ยยังแห้งไรมันดิหัก อึบหักโอ้ หัวน้ำเต็มเต็มครับ ระวังระวังที่แตก โอ้ได้สุดยอดสุดยอดเบิ่งคนน่ะ ฮึบฮึบฮึบ ฮึบโอ้ยโอ้ยโอ้ย หักหักเอาถือดีเดียวหลุดซะเนาะหลุดซะเนาะ เอาเบิ่งครับพี่น้อง เอาโชว์อย่างน้อยอย่างน้อย โอ้เอาไงครับสำเร็จ เรียบร้อยแล้วลังที่สอง มื้อนี้ถึงว่าเป้าหมายได้สองลังครับมื้อนี้เรียบร้อยแล้วลังนี่เอาง่าย สำเร็จแล้วครับพี่น้องเอ้ยแซ่บๆมันๆมันน่ะ เสียนในยิ้มปุยยิ้มปุยเลยหางบักไงมันน่ะ
ไอ้
โอ้น่ะหัวน้ำไม่เหี่ยหมดเลย
ย่อยแล้วย่อยแล้ว
หัวน้ำย่อยปกๆเลย อ๋อพี่น้องสำเร็จลุล่วง ได้สองรังสองรังวันนี้ได้สองรัง เอาตัดออกหน่อยไหมน้องสิเอาดิ หักออกนะ ได้สองหังแล้วครับอุ๊บโอ้ย เอาละครับเรียบร้อย อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับวิธีการทำมาหากิน สุดยอดครับโอ้หัวน้ำเต็มครับเต็มเนี่ย ทุนนู่นน่ะ เต็มพื้นเรือเลย วันน่ะน้ำพึ่งเดือนหกครับพี่น้องว่าเป็นเดือนหานี้เป็นเดือนหกแล้ว มื้อนี้ได้สองหังครับ หังใหญ่ๆ ก็อย่าลืมฝากกดติดตามนะครับ ทำมาหากินหาอยู่หากินแบบชาวบ้านชาวบ้านนะครับ มื้อนี้พ่อเด็กก็ โดนต่อยเป็นหนึ่งตัวครับสวัสดีครับ